สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกสมลวิเศษอนุพงศ์ค่ะ ในรายการ Gift Winner เพื่อคุณเป็นที่หนึ่งทาง Giffarine Channel แห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ การก้าวขึ้นมาเป็นที่หนึ่งของการทำธุรกิจนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปถ้าเรารู้วิธีการค่ะ การเดินทางที่ถูกต้องแต่เพียงอย่างเดียวนั้นนะคะ จะไม่สามารถนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้สำหรับดาบตำรวจวินัยแพนลาค่ะ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ของเรา ท่านมีความเห็นว่าความเชื่อมั่นค่ะ เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะนำพาก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนค่ะ และวันนี้ค่ะ ท่านก็มีเคล็ดลับในการทำงานดีๆ กับหัวข้อ เส้นทางสู่ความเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งจะน่าติดตามและน่าสนใจแค่ไหนนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่หวังก็สมดังตั้งใจ และทางจะไกลไกลอีกสักเท่าไหร ก็ไม่
เพราะแสวงหาไม่ใช่เพราะรอคอย เพราะเชี่ยวชาญไม่ใช่เพราะโอกาส เพราะความสามารถไม่ใช่เพราะโชคช่วย เพราะฉะนั้นลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนครับ ครับผมขอแนะนำตัวเป็นทางการผมชื่อดาบตำรวจวินัย แพนลานะครับเป็นผู้บริหาร Exclusive Paradise ประจำสวนสระแก้ววันนี้ดีใจนะครับมาแบ่งปันนะครับได้มีโอกาสมาอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ ดีใจเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ขึ้น เวทีนะครับ พี่น้องครับวันนี้ผมให้ข้อจำกัดความว่าเส้นทาง สู่ความเป็นหนึ่ง หนึ่งสามตัวครับไม่ใช่บอกหวยนะครับไม่ได้ใบหวย นะครับหนึ่งแรกผมเชื่อมั่นว่า ผู้บริหารเรานะครับประธานกรรมการ เชื่อมั่นในศักยภาพของทีมงานท่านจะพาเราไปเป็นหนึ่ง หนึ่งที่สองครับผมเชื่อมั่นว่า ตัวผมเนี่ยดาบวินัยเนี่ย จะพาองค์กรของผมเนี่ยเข้าไปเป็นหนึ่งในนั้นนะครับทุกคนของผมเนี่ยต้องเป็นไดมอนด์แกนทุกคนโดยเฉพาะผมต้องเป็นก่อนครับผมหนึ่งที่สองนะครับ หนึ่งที่สามเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่า กฎของแรงดึงดูดความน่าจะเป็นไปได้ผมเชื่อว่ากิฟเฟอรินต้องเป็นหนึ่งเดียวในโลกครับปรบมือดังกับคนที่เชื่อครับผม แล้วผมกำลังจะบอกท่านว่า ท่านทำแบบนี้นะครับทำแบบที่ผมบอกอะเพราะสุภาพสตรีภรรยาเราเนี่ยก็เหมือนแบงค์นะครับแกจบธนาคารออมสินแห่งประเทศไทย แกจบโรงเรียนนี้มานะครับเข้าแล้วออกยาก นะครับท่านทำแบบนี้ไม่เกิน ห้าถึงเจ็ดปีครับท่านจะเป็นอภิอภิอภิมหาเศรษฐีในกิฟเฟอรินครับ เชื่อนะครับเชื่อของกฎไม่ได้เคลียร์นะข้อข้อแรกนะครับ ผมรับราชการปีสองเจ็ดนะครับผมรับราชการปีสองเจ็ด จบ ปีสองแปดพี่น้องครับเงินเดือน พันหกร้อยยี่สิบ ค่าครองชีพสองร้อยเจ็ดสิบบ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อปืนต้องผ่อนรถต้องผ่อนวิทยุวิทยุต้องผ่อนบางครั้งเมียต้องผ่อน มีไหมเมียเงินผ่อนทีนี้มีไหมครับ คงไม่มีเนาะแต่ตำรวจมีไม่ใช่ผมนะยกเว้นผมคนหนึ่งผมปกติเป็นคนหน้าตาดีเลือกได้นะครับเขาเรียกหล่อเลือกได้ วันหนึ่งสาวๆจะมาขอผมหลายขบวนบอกต้องห้ามไว้ก่อน ให้ผมใช้ชีวิตให้คุ้มก่อน นี่คือชีวิตข้าราชการนะครับมันไม่พอใช้ ผมจบมาเป็นสายสืบ สายสืบสายสืบมีผลงานไหม สกอตนอกเครื่องแบบอะครับ นอกเครื่องแบบ พี่น้อง ทำเกือบเป็นเกือบตายเนี่ย พี่น้องรู้ไหมว่าใครใครมีผลงานนายละม่อมรู้จักนายละม่อมไหม พี่น้องจะเห็นเช้าๆมานะครับหน้าหนังสือทีวี เอ่อหนังสือพิมพ์ นะครับข้าพเจ้าตลอนี้ นะครับรัฐมนตรีนี้สืบทราบว่านายก มีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาบ้า นะครับผม example ให้ดูนะ เสร็จแล้ว ได้วางสายเข้าไป ใช้ระยะเวลาสิบเดือนสามารถจับยาบ้าได้ถึงห้าล้านเม็ดพร้อมผู้ต้องหาได้ ห้าคนได้โดยละม่อม ใครครับโดยโดยละม่อมนี่ก็พวกผมนี่แหละสิบตีสิบโทสิบเอกร้อยตีร้อยโทร้อยเอกอะทำไปเกือบตาย นายละม่อมเอาไปกินหมด เงินรางวัลนำจับนายละม่อมก็ไม่ถึงนะไม่ถึงพวกพวกผมเลยนะ นี่ไงครับ นายละม่อมเอาไปใช้หมด นะครับ จากนั้นผมมามาเป็น จราจรจราจรกลางนะครับเมื่อก่อนสมัยปีปีประมาณ ยี่สิบปีที่แล้วเงินเดือน เงินจราจรกลางดีมากใครก็อยากเป็นนะครับเพราะต้องใช้วิชานินจา ประเภทอยู่ตามต้นไม้อะทุกคนพอรู้เนาะ <laughs> แสดงว่าเคยโดน นะแม่เนาะเคยโดนอย่างเงี้ยนะครับ ครับพี่น้องแล้วผมอุบัติการผม ผมต้องย้ายกลับผมเจออุบัติเหตุรถนำขบวนคว่ำ ตรงนี้ผมผ่าตัดประมาณแปดรอบนะครับขาข้างขวา แล้วก็ผมต้องย้ายกลับบ้าน วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับ ผมมีโอกาสได้เจอกับ เนี่ย คนคนนี้ครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าชื่อนายกปู นะครับ เมื่อก่อนเป็นคนข้างบ้านเดี๋ยวนี้เป็นคนบ้านเดียวกันละไผ่พงศธรนะครับ นะครับพี่น้อง ผมเข้ามาวันแรกนะครับ ประมาณสองเดือนมั้งผมขึ้นโกนะครับ จากนั้นนะครับผมเชื่อว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจแห่งการหลอกลวง ระหว่างผมกับผู้สมัครหลักนะไม่เกี่ยวกับท่านนะครั้งแรกนะผมคิดนะ หลอกอะไรครับพี่น้องหลอกให้เอารหัสมารวมกัน
คุณผู้ชมคะสามความเชื่อของดาบตำรวจวินัยแพนลาที่คุณผู้ชมได้รับฟังไปเมื่อสักครู่นั้นนะคะ เป็นวิสัยทัศน์ที่มีประโยชน์มากสำหรับการทำงานทุกๆประเภทเลยก็ว่าได้ค่ะ และในช่วงหน้าค่ะ ดาบตำรวจวินัยจะยังมีเคล็ดลับแนวความคิดที่ดีในการทำงาน มาแบ่งปันให้เราได้รับฟังกัน ช่วงนี้พักกันสักครู่กับรายการ Giff Winner ทาง Giffarine Channel ค่ะ